สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับ มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บรรยากาศยามเช้าบ้านเรา อากาศสีครึมๆ นะครับท่านผู้ชม เบิ่งเมฆครับ คือฝนจะตกครับผม มื้อวานก็ตกเด้อพี่น้องเด้อฝน แต่ว่าตกบ่แฮงนะครับ เมื่อคืนบ่าวเฒ่าก็กลับมาดึกพี่น้องนะครับ ไปเยี่ยมพี่ชายอยู่โรงพยาบาลนะครับผม พี่ชายคนโตพี่น้อง บ่ได้ไปหากันโดนนะครับ เพิ่นบ่สบายเจ็บเป็นเอ็นอุ่น จั่งได้ไปเยี่ยมไปยามกันนะครับ พี่ชายใหญ่บ่าวเฒ่าท่านผู้ชมนะครับ กลับมาดึกนะครับ เบิ่งบรรยากาศฝนนะครับ มืดมาแล้วพี่น้องนะครับผม คืนวันพระที่ผ่านมาบ่ฝันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่ฝันนะครับ มีแต่พี่สาวบ่าวเฒ่าฝัน เมื่อคืนก็ไปกันสุคนครับ พี่น้องสุคน ไปส่งพี่สาว แล้วพี่สาวกับลูกสาวพาไปเยี่ยมพี่ชาย ไปพ้อกันอยู่พุ้นอีกนะพี่น้องเนาะ เอาต่อ เมื่อคืนฝันดีอยู่พี่น้อง ฝันย้ำอยู่นะครับ เข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันนะครับ ว่าฝันว่าจังใด เอานะครับ มาเบิ่งเลขธูปอีกท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่เด้อพี่น้อง นี่ครับ เลขธูปจุดคืนวันพระครับผม 919 บ่แม่น 019 บ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เพิ่นบังเลขเก้าเทิงๆ เห็นบ่เต็ม สาธุเด้อปู่เด้อ สุขใสอยู่ใสเด้อปู่มื้อนี้นะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับท่านผู้ชม ช่วงบ่ายๆ จั่งไปลุ้นนำกันนะพี่น้อง เอาไปฟังนำกันว่าบ่าวเฒ่าฝันว่าจังใดครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้านะครับผม เช้าวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับ ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับผม ฝันดีอยู่ มื้อคืนท่านผู้ชมฝันดีอยู่ หลังจากกลับมาไปเยี่ยมพี่ชายคนโตครับ พี่ชายใหญ่บ่าวเฒ่านะครับ อยู่คนละอำเภอนะพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปหากันดอกพี่น้องนะครับ โดนนะครับผม มื้อวานนะครับ พี่สะใภ้มาส่งข่าวจั่งได้ไปเยี่ยมกันนะครับ เอาก็ขอให้เพิ่นหายไวๆ นะพี่น้องเนาะ ครับ ไปกันสุคนนะครับ พี่สาวกลับไปส่งบ้านแล้ว แล้วก็ลูกสาวเพิ่นก็พาไป นะครับ ไปเยี่ยม พ้อกันอยู่พุ้น เมื่อคืนก็มาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอให้พระคุ้มครองพี่ชายนะครับผม ขอให้เพิ่นหายดีนะครับพี่น้อง ฝันดีนะครับ ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่นะครับท่านผู้ชม หรือจังใดนะครับ เมื่อคืนก็ขอโชคขอพรนำปู่อีกอยู่นะ ปู่มาย้ำให้แหน่เด้อนะปู่ <laughs> อยู่หิ้งพระนะครับ ก็ไหว้เพิ่นซุมื้อพี่น้อง ก่อนนอนจะไหว้ซุมื้อ ขอพรซุมื้อนะครับ ก็ขอพรให้เอฟซีนำนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็จะเฮ็ดเป็นประจำนะครับ ฝันมาจังซี่นะครับ เมื่อคืนนี่ ฝันได้ยินทั้งเสียงช้าง คือเสียงช้างฮ้องอยู่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ได้ยินคือเสียงช้างฮ้องอยู่หน้าบ้านนะครับ เมื่อคืน ก็เลยเปิดออกไปเบิ่งครับ เห็นผู้เฒ่าขี่อยู่คอช้าง ช้างใหญ่เด้พี่น้องนะครับ ช้างก็ฮ้องนะครับ ฮ้องเสียงช้างนะครับผม ฮ้องเสียงช้าง ผู้เฒ่านะครับ แต่งตัวเป็นควาญช้างนะครับผม มีตะขอนะครับ อยู่หัวช้าง ช้างก็อยู่หน้าบ้านพี่น้อง ช้างอยู่หน้าบ้านนะครับ แก่งหัวอยู่ฮ้อง ร้องเสียงดัง ร้องอยู่หน้าบ้านเสียงดังนะครับผม บ่าวเฒ่าตกใจหยังแม่นบ่ครับผม ในฝันนะ เพิ่นกระทืบขา เหยียบขาหน้านะครับ สลับกัน ตุ้ม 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 นับได้ห้าเทื่อนะครับ เหยียบขาหน้า บาดนี้ได้ยินเสียงผู้เฒ่านะครับ ที่อยู่หัวช้าง เหยียบไว้แล้ว เพิ่นว่า เหยียบไว้แล้ว ได้ยินนี่แหละครับ คำนี้แหละ เทิงเสียงช้างก็ฮ้องนะครับ ช้างตัวใหญ่อีหลีท่านผู้ชมนะครับ เมื่อคืนนี่ ช้างตัวใหญ่อีหลีอยู่หน้าบ้านนะครับ ผู้เฒ่าก็ขี่ช้าง ในความฝันนะครับ ในความฝันได้ยิน ที่แรกได้ยินเสียงช้างฮ้องก่อนนะครับ เสียงช้างฮ้อง เปิดประตูออกไปช้างตัวบักใหญ่เนาะครับท่านผู้ชม ช้างตัวใหญ่อีหลีนะครับ แล้วก็ผู้เฒ่าขี่อยู่คอช้างนั่นแหละครับผม ถือตะขอ เป็นคือควาญช้างนี่ครับ จะเป็นปู่อยู่นี่แหละนะครับผม คลับคล้ายคลับคลาในความฝันนะครับ ช้างก็ฮ้อง บาดนี้เพิ่นเหยียบนะครับ เหยียบขาหน้า เหยียบสลับกัน ตึม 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 ห้าเทื่อ บาดนี้ได้ยินเสียงผู้เฒ่าว่า เหยียบไว้แล้ว เพิ่นว่า ฝันดีอยู่ดิท่านผู้ชม นี่แหละครับ ก็ฝันส่ำนี้คือจะบ่ตีดอกเนาะพี่น้อง จะตีเป็นตัวใดนะครับ บ่าวเฒ่าก็คิดว่าเพิ่นว่าเหยียบไว้แล้วนะครับ ธรรมดาถ้าฝันก็เข้าตั้งแต่ฝัน ตั้งแต่ฝันต่องวด ฝันตั้งแต่ฝันเลยเด้พี่น้อง คืองวดที่แล้วนี่ ฝันว่าผู้เฒ่าฮ้องอยู่หน้าบ้านกูศูนย์นะครับ ก็บ่ต้องตีหยังหลายนะครับ 90 งวดที่แล้วนะครับผม งวด 17 งวด 17 ก็เข้าเด้อพี่น้อง เข้ามาสองงวดแล้วความฝันนะครับ ถ้าตีถูกก็ถูกดอกพี่น้อง ถ้าตีบ่ถูกก็คือบ่ถูกนะครับ มาเล่าสู่ฟัง เอฟซีเพิ่นก็ถามมานะครับท่านผู้ชม ถ้าตีแม่น ตีแม่นก็เข้านะครับผม ตีบ่แม่นก็บ่เข้าความฝัน แต่ว่าเพิ่นถามมา บ่าวเฒ่าบ่ฝันเลยบ่ บ่ฝันย้ำบ่ ก็ฝันเมื่อคืนนี่แหละครับผม คืนวันพระบ่ฝัน คืนวันพระ วันพระมีแต่พี่สาวฝัน ฝันว่าแม่กับยายเฒ่านะครับ มากินข้าวคนเต็มเฮียนว่าซั่น เพิ่นว่า คนเต็มเฮียน คนเต็มบ้าน บ้านนี้ยายเฒ่าเลยว่า นับเบิ่งดูมีจักคนว่าซั่น นับให้นับคน คนตั้งหลาย เพิ่นว่า มีเก้าคนว่าซั่น เสียงฮ้องขึ้นมาว่ามีเก้าคน มีแค่เก้าคน อันนี้ความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่าฝันคืนวันพระ แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ฝัน จุดแต่ธูปพี่น้อง ธูปนี่เห็นบ่เต็มนี่ตัวเทิงนี่ เป็นเลข 9 หรือเลข 0 เพิ่นบังไว้บ่ หรือเป็น 01 019 บ่ ท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งดีๆ เป็นเลข 9 919 นะครับ เพิ่นบังไว้บ่ แต่ว่าที่บ่าวเฒ่าฝันเมื่อคืนนี่นะครับท่านผู้ชม ฝันเห็นว่าผู้เฒ่าขี่ช้าง แล้วก็ช้างฮ้องอยู่หน้าบ้าน เสียงช้างนี่ฮ้องเสียงดังท่านผู้ชม บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 48/4 เด้อพี่น้อง 48/4 เอฟซีก็ถามอายุบ่าวเฒ่าอายุ 46 อายุ 46 อายุพี่สาวบ่าวเฒ่า 56 นะครับ น่าจะ 56 นะครับผม เพิ่นอยู่บ้านเลขที่ 19 เอานะครับ บ่าวเฒ่าจะ ก็บ่ได้ตีหยังหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะย้ำตัวเก่าให้ ถ้าตีกับผู้เฒ่าเก้า ผู้เฒ่าเก้า ช้างนี่ ช้างหกหรือเจ็ดนะครับ ช้างเป็นหกหรือเป็นเจ็ด แล้วเพิ่นเหยียบขา กระทืบขาห้าเทื่อนะครับ สลับกัน ตึมตึมตึม ผู้เฒ่าแล้วได้ยินเสียงผู้เฒ่าว่าเหยียบไว้แล้ว ก็จะอยู่ในนี่แหละท่านผู้ชม 975 965 ถ้าตีนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ตีเพิ่ม ถ้าตีก็จะเป็น 975 965 บ่าวเฒ่าบ่ตี บ่าวเฒ่าคิดว่าเพิ่นมาย้ำให้คือว่า น่าจะในชุดนี้เข้าแล้วนะครับ ที่บ่าวเฒ่าฝันต่องวด ฝันว่าผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อยนะครับ อุ้มเด็กน้อยนะครับ ถอยหลังสามก้าว เดินหน้าห้าก้าวนะครับ แล้วก็เตะลูกบอล ลูกบอลส่ำกระด้งนะครับ ยิงเข้าประตู ประตูมีอยู่ห้าคนนะครับ ที่บ่าวเฒ่าฝัน บ่าวเฒ่าได้ตีให้ ถ้าวินห้าโตนะ ผู้เฒ่าเก้า ประตูมีห้า ลูกบอลเป็นกลมๆ ศูนย์ เด็กน้อยอุ้มหนึ่ง แล้วก็เพิ่นถอยหลังสาม บ่าวเฒ่าตีให้ห้าโตวินก็มี 9 มี 5 มี 0 มี 1 มี 3 วินเอาพี่น้อง จับวินเอาในนี่ มี 9 มี 5 มี 0 มี 1 มี 3 จับวินเอาในนี่นะครับ แต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่าตี ที่บ่าวเฒ่าลงต่องวดพี่น้องคือ 590 บ่าวเฒ่ามักเลขตัวเก่า เพราะว่าเพิ่นยิงประตูลูกใหญ่ๆ ไปแล้ว บาดมันเด้งกลับขึ้นมาพี่น้อง ผู้รักษาประตูห้าคนติดประตูมันเด้งกลับขึ้นมา แล้วอุ้มไว้ไหม อุ้มลูกบอลไว้ อุ้มเทิงเด็กน้อย อุ้มเทิงเด็กน้อยนะครับ อุ้มเทิงเด็กน้อย บ่าวเฒ่าจะเขียนให้เพิ่มขึ้นตัวหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ 019 เอา 019 เพราะว่าเลขธูปนี่ก็คล้ายๆ หายไอ้เลขเก้าบ่เต็มไหมครับท่านผู้ชมนะครับ ตีเพิ่มให้คือ 019 นะครับ 019 เพราะว่าเพิ่น อันนี้ฝันตั้งแต่ที่บ่าวเฒ่าฝันที่แรกเลยพี่น้อง ฝันว่าผู้เฒ่ายิงลูกบอล แล้วลูกบอลเด้งกลับขึ้นมาแล้วอุ้มบอล แล้วก็เด็กน้อยพร้อม เอฟซีก็ตีให้อยู่ว่าอย่าลืม 019 นำเด้อบ่าวเฒ่า แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี้บ่าวเฒ่าคิดว่าเพิ่นมาย้ำให้ว่านี่นี่นะครับ เหยียบไว้แล้วเพิ่นว่านะครับ บ่าวเฒ่าตี 590 นะครับ ฝันที่แรก 590 แล้วก็ 935 9 คือผู้เฒ่า เก้า เพิ่นถอยหลังสาม เพิ่นเดินหน้าห้า 935 915 ผู้เฒ่าเก้านะครับ เด็กน้อยหนึ่ง ประตูมีห้าคน 915 อันนี้บ่าวเฒ่าตีเพิ่มคือว่าเพิ่นอุ้มบอลนะครับ เด็กน้อยผู้หนึ่ง ผู้เฒ่า และบอลเป็นศูนย์ 019 นะครับท่านผู้ชม อันนี้ตีความฝันตั้งแต่ที่บ่าวเฒ่าฝันเลยครับท่านผู้ชม วันพระก่อนนะครับ สองตัวบ่าวเฒ่าก็ตัดให้ 90 59 35 50 15 93 91 นะครับ กลับตัวไว้นำ เลขวิ่งบ่าวเฒ่าให้เด่น 9 เลยพี่น้อง วิ่ง 9 เด่น 9 รอง 0 เลขวิ่งมาทุกงวดนะครับ ถ้าเลขวิ่งนะครับผม บ่าวเฒ่าก็จับเด่นตามความฝันเลยพี่น้อง ฝันเห็นนะ ถ้าเห็นผู้เฒ่านี่ก็คือเก้า มีลูกบอลใหญ่ก็ศูนย์นะครับผม เอามาเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าย้ำให้ตอนเช้านะครับท่านผู้ชม ย้ำความฝันนั่นแหละครับผม นะครับ ถ้าวินนะครับ จับวินนะครับ มี 9 มี 5 มี 0 มี 1 มี 3 เด้อพี่น้องเด้อ จับวินเอาในห้าตัวนี้ เพราะว่าบ่าวเฒ่าตีผู้เฒ่าเก้านะครับ แล้วก็ผู้ไอ้อยู่ประตูห้าคน ลูกบอลเป็นศูนย์ เด็กน้อยเป็นหนึ่ง ถอยหลังสามก้าว นี่ครับผม จับวินในห้าตัวนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็สามตัว 590 นะครับ 935 นี่ตัวเน้นนะครับ 915 ตัวรองเลยพี่น้อง 019 นี่เพิ่มขึ้นมานะครับ เอฟซีเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่นะว่าผู้เฒ่าอุ้มบอลแล้วก็อุ้มเด็กน้อย บ่าวเฒ่า 019 เด้อนะครับผม เอาลงให้นำนะครับท่านผู้ชม สองตัวครับ 90 นะครับ 59 นะครับ 35 50 15 93 91 นะครับ บ่าวเฒ่าก็เน้นนี่แหละครับ เลขประจำบ่าวเฒ่า เลขประจำตัว 90 59 50 นะครับ ตัวที่เน้น แล้วก็ชุดหนึ่งที่เน้นก็คือ 97 เด้อพี่น้องเด้อ 97 นี่ได้ลอตเตอรี่หลายใบนะครับ เพราะว่าจากนครพนมเพิ่นย้ำมานะครับ 97 79 นะครับ 91 กะดังแล้วเด้ครับท่านผู้ชมนี่ หาบ่ได้แล้วนะครับ วิ่งเด่น 9 รอง 0 นะครับ เลขธูปพี่น้อง สาธุนะครับปู่ นี่ครับ เลขธูปบ่แน่ เลข 9 บนนี่เห็นบ่ชัดนะครับผม 919 หรือ 019 หรือเป็น 6 ก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวรองไว้ให้ 616 นะครับท่านผู้ชม กันพี่น้อง เขียนกันไว้ <laughs> นะครับ หาผู้ใดมัก 616 นะครับ กันกับ เอานะครับ เอา นี่ครับผม 59 กลับหัวนะครับท่านผู้ชม เป็น 616 แต่ว่าเลขธูปนี่แหละครับ 919 หรือเห็นบ่เต็มเป็น 0 ก็ได้ท่านผู้ชมนะครับผม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ฝันเมื่อคืนก็ฝันว่าช้างฮ้องอยู่หน้าบ้าน ผู้เฒ่าขี่อยู่คอช้างพี่น้องนะครับ มีถือตะขอคือควาญช้างเลยนะครับ ช้างใหญ่นะครับ กระทืบเท้านะครับ เหยียบเท้าห้าครั้งนะครับผม สลับข้างกันเหยียบนะ ผู้เฒ่าก็ว่าเหยียบไว้แล้ว ได้ยินแต่เสียงนะครับท่านผู้ชม บ่แน่ในชุดนี้อาจจะเข้าแล้วนะครับ เอาไปเบิ่งเลขธูปอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม พาเอฟซีเบิ่งเลขธูป นี่ไหมครับ สาธุเด้อปู่นะครับ สุขใส่อยู่ใส่นี่ครับ เลข 0 หรือเลข 1 หรือเลข 9 ท่านผู้ชม 919 019 เอานะครับ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายจังไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงบ่าย ฝนก็จะตกแล้ว มืดมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง มืดครึ้มมาแล้วนะครับ ปู้นนะครับผม มื้อวานก็ตกนะครับ แต่ว่าตกไม่แรง ต้นไม้ก็ เขียวขึ้นมานะครับ ต้นไม้หน้าฝนกะไคแน่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นแสงนีออนนะครับ เอามาจากบ้านมาดาม เพิ่นให้มาสองต้นนะครับผม ให้มาสองต้น เพิ่นว่าทนแดด เอามาไว้หน้าบ้านนะครับ จะออกดอก เพิ่นว่าถ้ายามมันออกดอกแล้วสวยงาม อันนี้ก็ได้มาจากบ้านมาดาม อันนี้ต้นไทรคอมเพล็กซ์พี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าใส่ปุ๋ยเร่งใบ ใบขึ้น อันนี้ทนแดดนะครับ ทนแดดนะครับผม เอาเนาะพี่น้อง ช่วงบ่ายไปลุ้นนำกัน ขอบคุณเอฟซีทุกท่าน ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมื้อนี้ ให้เฮงๆ ให้รวยๆ นะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ฝนมาแล้วนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ